สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับวิชาคณิตศาสตร์ by ครูบีมเนาะเราก็เริ่มกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยเราจะเรียนในเรื่องของการอ่านตารางเวลานะคะ ในเรื่องของการอ่านตารางเวลา เราก็มาดูกันก่อนว่าจุดประสงค์ในเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถอ่านตารางเวลาได้เนาะค่ะ และต่อมาเราก็จะมาเริ่มกันในสไลด์ถัดมาเลย ในสไลด์ถัดมาคุณครูก็จะนำเนื้อหาของสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลานะคะนำมาทบทวนกับนักเรียนก่อนแล้วเราค่อยเริ่มในส่วนของการอ่านตารางเวลากันนะคะลูก โอเคนะคะ
ค่ะ และในหน้านี้นะคะที่คุณครูได้นำมาทบทวนก็คือ ในหน้า 229 นะคะ เราก็มาดูกันเลยเนาะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยพิจารณาการเปรียบเทียบ 2 นาที 45 วินาทีกับ 150 วินาทีนะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ยในส่วนนี้จะเป็นวิธีคิดวิธีที่ 1 เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนหน่วยนาทีให้เป็นวินาที คุณครูจะไฮไลท์ส่วนนี้ไว้ให้เนาะนักเรียนจะได้เห็นความชัดเจนนะคะ ต่อมาบรรทัดที่ 2 ของวิธีคิด เขาบอกว่าให้เราเปลี่ยน 2 นาที 45 วิเป็นวินาที ซึ่งในส่วนที่คุณครูขีดเส้นสีแดงไว้เนี่ย 2 นาทีกับ 45 วินาที สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนหน่วยคืออะไรลูก ก็คือ 2 นาทีที่เราต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยวินาทีนะคะ โอเค เราทราบแล้วว่าสิ่งไหนที่เราต้องเปลี่ยนหน่วย เราก็มาดูในกรอบสีขาวกันนะคะ ในหนังสือนักเรียนก็มีเนาะ เขาจะแบ่งออกเป็นช่วงเวลา ซึ่งมีทั้งหมด 3 ช่วง ช่วงแรกคือ 1 นาทีก็มีค่าเท่ากับ 60 วินาที เห็นไหม เขาเขียนไว้ให้เราแล้วเนาะ แล้วก็ช่วงที่ 2 คือ 1 นาทีเหมือนกัน ก็มีค่าเท่ากับ 60 วินาที และช่วงที่ 3 คือ 45 วินาทีอยู่แล้ว เราก็มาดูในส่วนของวิธีทำกันเลย วิธีทำเนี่ย เนื่องจากกี่วินาที เรามาดูในส่วนของวิธีทำกันเลยนะคะ เนื่องจากกี่นาทีถึงมีค่าเท่ากับวินาที ก็คือ 1 นาทีมีค่าเท่ากับ 60 วินาที ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบกับเส้นจำนวนเวลาได้เลยนะคะ เราก็เขียน 1 นาทีเท่ากับ 60 วินาทีได้เลย ต่อมาค่ะบรรทัดที่ 2 ของวิธีทำนะคะ เขาบอกว่าจะได้กี่นาทีถึงจะคิดเป็นวินาที ในส่วนนี้นักเรียนย้อนกลับไปดูในของวิธีคิดบรรทัดที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนหน่วย 2 นาที 45 วินาทีเป็นวินาที แสดงว่าสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนเลยอันดับแรกคือ 2 นาทีให้เป็นวินาทีก่อน ฉะนั้นบรรทัดนี้คุณครูก็เขียนว่า 2 นาทีคิดเป็นกี่วิ คิดเป็นกี่วิคุณครูก็นำ60 วินาทีเนี่ยบวกกัน2ครั้งก็ได้ หรือใครต้องการนำ2ไปคูณกับ60 วิแบบนั้นเลยก็ได้นะคะ เราก็มาดูเลย คุณครูจะเขียน2คูณ60นะคะ2คูณ60 เมื่อเรานำไปคูณแล้วก็จะได้เป็น120นะคะ120 วินาทีนะลูก มีหน่วยเป็นวินาที ต่อมาค่ะ บรรทัดต่อมาแสดงว่า2นาทีกับ45วินาทีเนี่ยจะคิดเป็นเท่าไหร่ เราก็มาดูกันเลยนะลูก คุณครูจะเขียนสีต่างไว้ให้เนาะ2นาทีกับ45วินาทีเนี่ยเราต้องการคิดให้เป็นวินาที โดยเราทราบแล้วว่า2นาทีของเรามีค่าเท่ากับ120วินาที เราก็สามารถนำไปบวกกับ45วินาทีได้เลย คุณครูก็จะเขียนว่า120วินาทีเกิดจาก2นาทีที่เราแปลงหน่วย ย้ำว่าเกิดจาก2นาทีที่เราแปลงหน่วย แล้วคุณครูก็จะบวกกับ45 เมื่อคุณครูนำ120บวกกับ45ก็จะได้เป็น165นะลูก จะได้เป็น165คุณครูก็จะวงในส่วนนี้ไว้ให้ เห็นไหมเอ่ย ในกรอบสีขาวนะคะ ในส่วนนี้เราทราบว่าเป็น165วินาที ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบได้แล้ว โดยคุณครูจะเขียนว่า165วินาทีเนี่ยจะมากกว่าเท่าไหร่ เราก็ไปดูสิ่งที่โจทย์ให้เราเปรียบเทียบคือ150วินาทีใช่ไหม เราก็เขียนลงไปเลย150วินาที แสดงว่าบรรทัดต่อมาดังนั้นเนี่ย2นาทีกับ45วินาทีเนี่ยก็มากกว่า150วินาทีถูกต้องไหมลูก เพราะว่า2นาที45วิมีค่าเท่ากับ165วินาทีนะคะ เราก็เขียนไปเลย2นาที45วินาที มีค่าก็คือมากกว่า150วินาที โอเคไหมลูก คุณครูจะเขียนส่วนอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้เนาะ จะได้เท่ากับ165วินาที ซึ่งมากกว่า150วินาทีนะคะ เราก็จะตอบได้แล้ว เดี๋ยวเรามาตอบกันเลย 2นาที45วินาที มากกว่าใช่ไหมลูก มากกว่าเท่าไหร่คะ มากกว่า150วินาทีที่โจทย์กำหนดไว้นะลูก เราก็เขียนลงไป ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเริ่มกันในเนื้อหาของวันนี้ เนื้อหาของการอ่านตารางเวลานะคะ เริ่มต้นในหนังสือเรียนของนักเรียนก็คือในหน้า 235 นะลูก ในหน้า 235 เราก็มาดูกันเลย ตารางสีชมพูนักเรียนเห็นไหมเอ่ย เขาบอกว่าเป็นตารางเรียนของนักเรียนชั้นป .4/1 ปีการศึกษา 2561 นะคะ เราก็มาดูกันเลย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มในตารางเนี่ย นักเรียนยังจำได้อยู่ไหมว่าเครื่องหมายที่เป็นจุดอย่างเดียวเนี่ย เราเรียกว่าอะไรคะลูก เราจะเรียกว่ามหภาคนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องหมายที่เป็นจุดบนและจุดล่าง เราจะเรียกว่าทวิภาคนะคะ ในการใช้เครื่องหมายทวิภาคก็คือจะขั้นระหว่างชั่วโมง แล้วก็ขั้นระหว่างนาที แล้วก็ขั้นวินาทีนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลย ตารางเนี่ยเขาบอกอะไรเราบ้าง เขาจะบอกวัน บอกเวลา โดยวันเนี่ยจะมีวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และวันศุกร์ใช่ไหมคะ และทีนี้เนี่ยเรามาดูในส่วนบนกันบ้างที่คุณครูขีดเส้นสีแดงยาวๆไว้ เรามาดูกันเลย โดยช่องนี้เราจะเรียกว่าคาบที่1 และต่อมาคาบที่2 คาบที่3 คาบที่4 ซึ่งคาบที่4นี้จะเป็นคาบพักรับประทานอาหารกลางวันนะคะ ต่อมาคาบที่5 คาบที่6 และคาบที่7นะคะ เราก็ทราบแล้วว่านักเรียนเรียนหนังสือในแต่ละวันเนี่ยใช้เวลาไปก็คือ 6 คาบ แล้วก็พักเที่ยงอีก1คาบ รวมเป็นทั้งหมด 7 คาบนะคะ ย้ำว่านักเรียนเรียนหนังสือไปทั้งหมด 6 คาบ แล้วก็บวกกับคาบพักเที่ยงอีก1คาบก็จะเป็น 7 คาบนะคะ เราก็มาดูกันเลยว่าในแต่ละคาบเนี่ยใช้เวลาไปกี่ชั่วโมง เริ่มต้นจากคาบแรกของวันจันทร์เนาะ คุณครูยกตัวอย่างคาบแรกของวันจันทร์นะลูก เขาเริ่มเวลา 8:30 น.ถึงเท่าไหร่ลูก ถึง 9:30 น.แสดงว่าจาก 8:30 น.ถึง 9:30 น.ใช้เวลาเรียนไปกี่ชั่วโมงลูก ใช้เวลาเรียนไป 1 ชั่วโมง ต่อมาเราก็มาดูในคาบที่2ของวันจันทร์กันบ้าง เริ่มเวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.แสดงว่าในช่วงเวลาของคาบที่2เราก็ใช้เวลาเรียนไป 1 ชั่วโมงเช่นกัน ต่อมาในคาบที่3กันบ้าง คาบที่3เนี่ยเริ่มเวลา 10:30 น.ถึง 11:30 น.แสดงว่าชั่วโมงนี้ในวิชาของภาษาไทยเนี่ยเราใช้เวลาเรียนไปเท่าไหร่ลูก ใช้เวลาเรียนไป 1 ชั่วโมงเช่นกันใช่ไหม ต่อมาเราก็มาเช็คดูว่าคาบพักเที่ยงของเราเนี่ยใช้เวลาไปกี่ชั่วโมง โดยเริ่มจาก 11:30 น.ถึง 12:30 น.แสดงว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ลูก 1 ชั่วโมงเช่นกันใช่ไหมคะ โอเค เราก็ทราบแล้วว่าในแต่ละชั่วโมงเนี่ย หรือในแต่ละคาบเนี่ยก็จะเป็นคาบละ 1 ชั่วโมง ย้ำว่าในแต่ละคาบจะเป็นคาบละ 1 ชั่วโมง แต่ต่อมานะคะ สมมุติถ้าเป็นวันพุธบ้าง วันพุธวิชาการงานอาชีพนักเรียนเห็นไหมเอ่ย เขาจะเริ่มเวลาเท่าไหร่ลูก จะเริ่มเวลาเท่าไหร่ลูก วิชาการงานอาชีพเริ่มเวลา 9:30 น.และไปสิ้นสุดคือ 11:30 น.แสดงว่าวิชาการงานอาชีพเนี่ยเราเรียนไปกี่ชั่วโมงลูก เรียนไปทั้งหมด 2 ชั่วโมง โดยคาบที่ 3 คือ 1 ชั่วโมง และคาบที่ 4 ก็คือ 1 ชั่วโมง บวกกันแล้วก็คือวิชาการงานในวันพุธเนี่ยเรียนไป 2 ชั่วโมง โอเคนะคะ แล้วต่อมาเรามาดูวิชาสังคมบ้าง วิชาสังคมในวันจันทร์กับวันพุธ วิชาสังคมวันจันทร์และวันพุธที่คุณครูวงสีเขียวให้นักเรียนเนาะ เขาถามว่าเรียนตั้งแต่เวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.ทั้ง 2 วันนี้เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงที่เราเรียนไป เราก็มาดูกัน 12:30 น.ถึง 13:30 น.ก็คือ 1 ชั่วโมง เห็นไหม ต่อมาวันพุธเราก็เริ่มเวลาเดียวกัน ก็คือบวกไปอีก 1 ชั่วโมง แสดงว่าวิชาสังคมที่เราเรียนวันจันทร์กับวันพุธ เราเรียนไปทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะคะ โอเคไหมลูก ต่อมาค่ะ เราก็มาดูในหน้า 236 กันบ้าง ในหน้า 236 เนี่ยเป็นตารางเกี่ยวกับการแข่งขันกาบัดดี้ ก็คือเป็นการเล่นเป็นการแข่งกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 2 ฝ่ายนะคะลูก เราก็มาดูกันเลย ในตารางของเราเนี่ยหัวตารางจะมีอะไรบ้าง ก็คือวันเดือนปี แล้วก็ต่อมาคู่ที่เท่าไหร่ ก็เราก็มาดูกัน แล้วก็จะมีเวลา แล้วก็จะมีคู่ที่แข่งขันใช่ไหม ทีนี้ในส่วนของวันเดือนปีเรามาดูว่าเขาแข่งวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร และพ.ศ.อะไรนะคะ ในช่องแรกเนี่ยเขาแข่งก็คือวันที่ 21 มิถุนายน 2560 โดยแข่งมีทั้งหมดกี่คู่คะลูก มีทั้งหมด 4 คู่ใช่ไหม แล้วมีเวลาเท่าไหร่บ้าง ก็คือ 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 16 นาฬิกา วันแรกคือวันที่ 21 เนี่ยมีคู่ไหนบ้างที่แข่งกัน คู่แรกก็คือนครศรีธรรมราชกับกรุงเทพ แล้วก็คู่ที่ 2 เพชรบูรณ์กับศรีสะเกษ คู่ที่ 3 เชียงใหม่กับกรุงเทพ แล้วก็คู่ที่ 4 คือกาญจนบุรีกับขอนแก่น ทีนี้ต่อมาวันที่ 2 กันบ้าง วันที่ 2 เนี่ยก็คือ 22 มิถุนายน 2560 มีกี่คู่คะลูก ก็คือมีทั้งหมด 4 คู่ โดยเขาจะใช้ลำดับคู่ที่ต่อเนื่องกันจากวันที่ 21 นะคะ ต่อเนื่องกันเนาะ ต่อมาเวลาก็คือ 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 16 นาฬิกานะคะ เราก็มาดูกันว่าคู่เดิมหรือเปล่าที่แข่งขัน คู่แรกของวันที่ 22 เนี่ยเป็นกรุงเทพกับนนทบุรี คู่ที่ 2 คือศรีสะเกษกับพังงา คู่ที่ 3 กระบี่กับพัทลุง แล้วก็คู่ที่ 5 คือขอนแก่นกับเชียงรายนะคะ ต่อมาวันสุดท้ายคือวันที่ 23 มิถุนายน 2560 มีลำดับคู่ก็คือ คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 คู่ที่ 3 คู่ที่ 4 แสดงว่าวันนี้ก็แข่งทั้งหมด 4 คู่เช่นกันใช่ไหม แล้วเวลาที่เริ่มต้นในการแข่งก็คือ 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา และ 16 นาฬิกา เราก็มาดูกันว่าคู่ที่แข่งเนี่ยเป็นคู่เดิมหรือเปล่า มีนครศรีธรรมราชกับนนทบุรี มีเพชรบูรณ์กับพังงา แล้วก็เชียงใหม่กับพัทลุง แล้วก็กาญจนบุรีกับเชียงราย เราก็สามารถสรุปได้แล้วใช่ไหมคะลูกว่าในแต่ละวันทั้งหมด 3 วันเนี่ยก็จะใช้การแข่งขันทั้งหมดกี่คู่ วันละทั้งหมด 4 คู่ใช่ไหมลูก เราก็สามารถเช็คได้เหมือนที่คุณครูพานักเรียนเช็คเลยใช่ไหมลูก ทีนี้เนี่ยในส่วนนี้เรามาดูกันอีกทีนึงนะคะจำนวนคู่ในการแข่งเนี่ยเราจะแข่งทั้งหมดวันละ 4 คู่นะคะ แต่จำนวนคู่เนี่ยเขากำหนดโดยรันมาให้เราเลยตั้งแต่คู่ที่ 1 จนถึงคู่ที่ 12 ค่ะ และในหน้านี้นะคะจะอยู่ในหน้า 236 นะคะ แล้วเราก็มาดูกันว่าในส่วนล่างที่โจทย์ได้อธิบายเราเนี่ยเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าจากตารางสามารถบอกวันเวลาแล้วก็บอกคู่แข่งได้ ซึ่ง ในส่วนแรกเนี่ยเขาบอกว่าคู่สุดท้ายของวันที่ 21 มิถุนาเราก็มาเช็คดูวันที่ 21 มิถุนาใช่ไหม แล้วเขาบอกเราต่อมาว่าวันที่ 21 เนี่ยเวลา 16 นาฬิกาเราก็มาเช็คดู 16 นาฬิกา ใช่คู่ของกาญจนบุรีกับขอนแก่นหรือเปล่า ก็ถูกต้องเห็นไหมเอ่ย เราก็ค่อยๆเช็คไป เช็ควันก่อน แล้วก็เช็คเวลา แล้วก็คู่ที่แข่งขันกัน โอเคไหมคะ เราก็เช็คตามที่โจทย์ให้เรามาเลย ในกรณีที่เขาต้องการถามเรานะคะ ต่อมาถ้าเกิดคุณครูถามนักเรียนว่าวันที่ 21 เนี่ย คู่ของ เพชรบูรณ์กับศรีสะเกษแข่งขันในเวลา 14 นาฬิกาใช่หรือเปล่า เราก็ค่อยๆเช็คโดยเรามาดูว่าวันที่ 21 เนี่ยคู่ของเพชรบูรณ์กับศรีสะเกษแข่งในเวลา 14 นาฬิกาตามที่คุณครูถามมาหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าตรงก็คือถูกต้องนะคะ โอเคไหมลูก ต่อมาค่ะเราก็มาดูใน ช้อยต่อมาที่เขาได้อธิบายเรา เขาบอกว่าเวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนาใช่ไหม เราก็มาดู 15 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนาใช่คู่ของกระบี่กับพัทลุงใช่หรือเปล่า ก็ถูกต้องนะคะ เราค่อยๆเช็ค ในกรณีช้อยนี้นะคะ ถ้าเขาให้เวลาเรามาอย่างเดียว เราไม่สามารถที่จะเช็คได้เลย เราไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเวลาเหมือนกันใช่ไหม ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่าวันที่เท่าไหร่เราถึงจะไปในแต่ละวันได้เลย โอเคไหมลูก สมมุติตัวอย่างนะคะ คุณครูถามนักเรียนว่าเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 22 เนี่ยใช่คู่ของขอนแก่นกับเชียงรายหรือเปล่า เราก็เริ่มเช็ค ก็คือ 16 นาฬิกาของวันที่ 22 เนี่ยใช่ของคู่ขอนแก่นกับเชียงรายนะคะ ก็ถูกต้องเนาะ ต่อมาค่ะในช้อยที่ 3 ที่เขาอธิบายเราเนาะ เขาบอกว่าเพชรบูรณ์กับศรีสะเกษเนี่ยในวันที่ 21 มิถุนาเวลา 14 นาฬิกา เราก็เช็คในส่วนนี้ก่อน คุณครูจะไฮไลท์สีฟ้าไว้ให้เนาะ เราก็มาเริ่มดู คู่ของเพชรบูรณ์กับศรีสะเกษในวันที่ 21 แล้วก็เขาบอกว่าเวลา 14 นาฬิกา ต่อมานะคะ ในหนังสือน่าจะต้องเพิ่มไปนิดนึงนะลูก เขาน่าจะพิมพ์ตกนิดนึงนะคะ เพชรบูรณ์กับพังงาเนาะ เพชรบูรณ์กับพังงาในวันที่ 23 มิถุนาเป็นเวลาเดียวกันหรือเปล่า คุณครูจะไฮไลท์ส่วนนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงเนาะ เราก็เริ่มเช็คได้เลย เพชรบูรณ์กับพังงาในวันที่ 23 ซึ่งในส่วนนี้เราก็มาเช็คเวลา เขาบอกว่าเวลาเดียวกันหรือเปล่า ก็เป็นเวลาเดียวกันเห็นไหมลูก 14 นาฬิกาเหมือนกันเลย แค่คนละวันกันแค่นั้นเอง โอเคนะคะ ต่อมาถ้าเกิดคุณครูถามนักเรียนว่าศรีสะเกษกับพังงาในวันที่ 22 มิถุนาเนี่ย เวลา 14 นาฬิกา แล้วเราต้องการเปรียบเทียบกับในส่วนของวันที่ 21 บ้าง แล้วก็เป็นคู่ของเพชรบูรณ์กับศรีสะเกษเวลาเดียวกันหรือเปล่า เราก็ค่อยๆเช็ค โดยคุณครูบอกว่าศรีสะเกษกับพังงาในเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 22 แล้วเราต้องการเปรียบเทียบว่าเพชรบูรณ์กับศรีสะเกษเนี่ยในวันที่ 21 เวลาเดียวกันหรือเปล่า เราก็มาดู ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยทั้งสองคู่แข่งเวลาเดียวกันแต่คนละวันที่แค่นั้นเอง โอเคนะคะ
ต่อมานะคะเราก็มาดูในหน้า 238 นะคะ
เขาบอกว่าเป็นตารางเกี่ยวกับเวลาเดินของรถโดยสารภาคตะวันออกของบริษัทขนส่งจำกัด 999 ทีนี้เนี่ยในส่วนของตารางเนี่ยมีอะไรบ้าง ในส่วนของตารางก็จะมีเส้นทาง ซึ่งในแต่ละเส้นทางเนี่ยจะมีจตุจักรกรุงเทพไปถึงจันทบุรี แล้วก็กรุงเทพจตุจักรไปตราด แล้วก็กรุงเทพเอกมัยไปตราด ทีนี้ต่อมาในช่วงต่อมาจะเป็นค่าโดยสาร ก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่บ้าง ก็จะมี 187 บาท 238 บาท แล้วก็ 214 บาท ต่อมาระยะทางที่เป็นกิโลเมตรนะคะ ก็จะมี 249 กิโลเมตร 327 กิโลเมตร แล้วก็ 387 กิโลเมตรนะคะ และต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของระยะเวลาเดินทางเป็นชั่วโมง โดยจันทบุรี ไปกรุงเทพจตุจักร หรือว่ากรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรีเนี่ยใช้เวลา 4 ชั่วโมง แล้วก็ต่อมา ตราดไปกรุงเทพจตุจักร หรือจตุจักรไปกรุงเทพตราดเนี่ยใช้เวลา 5 ชั่วโมง ต่อมานะคะ กรุงเทพเอกมัยไปตราด หรือตราดไปกรุงเทพเอกมัยเนี่ยใช้เวลา 6 ชั่วโมง ซึ่งเวลาจะแตกต่างกันนะคะ และต่อมานะคะจะเป็นเวลาในการรถออกเดินทางนะคะ โดยกรุงเทพจตุจักรเนี่ยไปจันทบุรีมีทั้งหมด 3 เวลา แล้วก็กรุงเทพจตุจักรตราดจะมีทั้งหมด 4 เวลา แล้วก็สุดท้ายกรุงเทพเอกมัยตราดมีแค่ 1 เวลา ทีนี้ในส่วนแต่ละเวลา ก็จะแตกต่างกันไปเลย เห็นไหมลูก จะแตกต่างกันไปมากเลย เราก็มาดูกัน เขาให้เราทำอะไรบ้าง คุณครูจะพานักเรียนทำข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นะคะ ส่วนในข้อที่ 3 เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟัง แล้วก็ให้นักเรียนลองฝึกคิดดูนะคะ ในหน้านี้เนาะ ต่อมาค่ะ ในข้อที่ 1 นะ เขาบอกว่ารถโดยสารจากกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรีเนี่ย วันละกี่เที่ยว เห็นไหมลูก วันละกี่เที่ยว โดยเที่ยวแรกออกเดินทาง เวลาเท่าไหร่ และเที่ยวสุดท้ายออกเวลาเดินทางเท่าไหร่ เราจะค่อยๆทำในแต่ละช่วงนะ ในประโยคแรกคุณครูจะไฮไลท์สีฟ้า ประโยคที่2คุณครูไฮไลท์สี ม่วง แล้วก็ประโยคที่3คุณครูไฮไลท์สีส้มนะคะ จะได้ต่างกันเนาะ เรามาดูกันเลย ประโยคแรกที่เขาถามเราคือรถโดยสารจตุจักรกรุงเทพ ไปจันทบุรีมีวันละกี่เที่ยว เราก็มาดูในส่วนนี้ เห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็มานับดูว่ามีทั้งหมดวันละกี่เที่ยว จะมีทั้งหมดวันละ 3 เที่ยวก็คือ 6:30 น.แล้วก็ 12:20 น. 14 นาฬิกาตรง เราก็เขียนลงไปเลยว่า 3 เที่ยว ต่อมาค่ะ เขาถามเราต่อ โดยเที่ยวแรกเนี่ยออกเวลาเท่าไหร่ก็คือ 6:30 น.เราก็เขียนลงไปเลย 6:30 น.นะคะ แล้วก็ต่อมาเขาถามเราว่าไงลูก เขาถามเราว่าและเที่ยวสุดท้ายเนี่ยออกเวลาเท่าไหร่ก็คือ 14 นาฬิกาตรง เราก็เขียนลงไปให้ได้เลยว่า 14 นาฬิกา จุด00เนาะ ต่อมาข้อที่2นะคะ เขามีการสมมุติชื่อคนขึ้นมานะคะ เขาบอกว่าถ้าฝนขึ้นรถเที่ยวแรกจากกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรีเนี่ย และจอมขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัยไปตราด คนที่ไปถึงจุดหมายปลายทางก่อนคนแรกคือใคร เราค่อยๆดูนะ คุณครูจะขีดเส้นประโยคแรกที่เราต้องหาคือเส้นสีเขียวเนาะ แล้วก็ประโยคต่อมาของจอมเนี่ยคุณครูจะขีดเป็นเส้นสีน้ำเงินไว้ให้ เราก็มาหากันเลยว่าระหว่างฝนกับจอมใครถึงก่อนกัน โดยคนแรกเนี่ยฝนขึ้นรถจากกรุงเทพจตุจักร ไปจันทบุรี เห็นไหม กรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรีคือเส้นทางแรก แล้วก็ต่อมาจอมขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัยไปตราด เราก็มาดูกัน จอมก็คือในช่องนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าเวลาเที่ยวแรกที่คุณครูจะเปรียบเทียบเนาะ เวลาเที่ยวแรกของกรุงเทพจตุจักรไปจันทบุรีเนี่ยก็คือ 6:30 น.แล้วเขาใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่เที่ยวละ4ชั่วโมง สิ่งสำคัญคือระยะเวลาในการเดินทางกี่ชั่วโมง โอเคไหมลูก แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าจอมขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัย เห็นไหมลูก กรุงเทพเอกมัย แล้วคุณครูจะใช้เวลาก็คือเวลาเที่ยวแรก แล้วก็เรามาดูในระยะเวลาที่เขาเดินทาง ในช่วงนี้เนี่ยก็คือ 6 นาฬิกา แต่ทีนี้เขาถามว่าใครไปถึงก่อนกัน เราก็มาดู ถ้าเกิดว่า ฝนเนี่ยเดินทางโดยเที่ยวแรกของกรุงเทพจตุจักรไปถึงจันทบุรีใช้เวลา 4 ชั่วโมง แต่เที่ยวแรกของเขาคือ 6:30 น.ถ้าเกิดเดินทาง 4 ชั่วโมง จะไปจบอยู่ที่ไหนลูก จะไปจบอยู่ที่เวลาเท่าไหร่ เราก็นับลงไปก็จะถึงเวลา 10:30 น.นะลูก ไปถึงเวลา 10:30 น.เราก็มาดูต่อมาจอมบ้าง ถ้าเกิดว่าจอมขึ้นรถจากกรุงเทพเอกมัย โดยเที่ยวแรกเนี่ย 4 นาฬิกา แล้วเดินทาง 6 ชั่วโมง แต่ใครจะไปถึงก่อนกัน จอมเนี่ยจะไปถึงเวลาเท่าไหร่ลูก 10 นาฬิกาตรงใช่ไหม แสดงว่าในส่วนนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วว่าคนที่ไปถึงคนแรกก็คือจอม โอเคนะคะ คนแรกที่ไปถึงก่อนก็คือจอม คุณครูจะยึดจากเที่ยวแรกของในแต่ละ เส้นทาง แล้วก็เราก็ดูว่าระยะเวลาของกรุงเทพจตุจักรจันทบุรีเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าก็จริงนะคะ แต่ว่าเส้นทางที่เขาต้องออกเนี่ยก็คือ 6:30 น.เราจะออกล่วงหน้าไม่ได้ใช่ไหม ในการขนส่งหรือว่าเดินทางของแต่ละที่เนาะ ทีนี้กรุงเทพเอกมัยตราดเนี่ยใช้เวลาก็คือนานกว่าก็จริง แต่ เขาเริ่มเวลาก่อนใช่ไหมที่จะออกเดินทางออกเวลาก่อน แสดงว่าในข้อนี้เนี่ยจอมจะถึงก่อนนะคะ ถึงก่อนฝนเนาะ ต่อมาค่ะข้อที่3เขาบอกว่าถ้าปิ่นต้องการเดินทางไปตราด และไปถึงสถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักร เวลา 20 นาฬิกา ปิ่นต้องจ่ายค่าโดยสารเท่าไหร่ และไปถึงตราดเวลาเท่าไหร่ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำข้อนี้ แต่คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนก่อนคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่าถ้าปิ่นต้องการเดินทางไปตราดใช่ไหม ก็คือมีทั้งหมด2ส่วน แล้วเขาบอกว่าไปถึงสถานีขนส่งกรุงเทพจตุจักร แสดงว่าจะต้องเป็นช่องที่เป็นสีแดง โอเคไหมลูก แล้วเขาบอกว่าปิ่นเนี่ยต้องจ่ายค่าโดยสารเท่าไหร่ ก็คือเราก็มาเปรียบเทียบกับช่องค่าโดยสารเท่าไหร่ลูก 238 หนูก็เขียนลงไปเลย 238 บาทในช่องไฮไลท์สีส้มเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าและไปถึงตราดเวลาเท่าไหร่ หนูก็ต้องเปรียบเทียบกับในช่องนี้ก็คือเวลารถออกนะคะ หนูลองเปรียบเทียบดูเนาะ เมื่อได้คำตอบเป็นเท่าไหร่หนูก็มาเติมได้เลย โอเคนะคะ ค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือในหน้า 239 ในหน้า 239 นี้นะคะ จะเป็นตารางการกำหนดแข่งขันบาสเกตบอลนะคะ นักเรียนต้องดูก่อนว่าในตารางเนี่ยบอกวันเดือนปีมาให้ แล้วก็บอกคู่ที่เท่าไหร่มาให้ บอกเวลาการแข่งขันมาให้ด้วย แล้วก็บอกคู่แข่งขันคล้ายๆกับในสไลด์ก่อนหน้าที่คุณครูได้ยกตัวอย่างเนาะ แล้วทีนี้ให้นักเรียนนำมาตอบคำถาม 4 ข้อนะคะ ด้านล่างเนาะ คำถาม 4 ข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปให้คุณครูแล้วก็ส่งมาในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็เช็คให้คะแนนทุกคนนะคะลูก ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป และในกรณีที่ใครไม่เข้าใจหรืออยากจะให้อธิบายเพิ่มเติมก็ทักไลน์มาหาคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดี